โอ้หอมครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยครับเด้อโอ้ยกินมันหอมอีหลีครับ อ่าครับเชฟก็สิได้เอาก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเนี่ยนี่ครับเทก็ลงไปครับ ก็พ่วงมันเท่าครับแล้วก็ หาขิงไข่ก็มีเนาะ
ใช่
พริกไทยอ่อนครับพริกไทยเม็ดนะครับโอ้ย โอ้ยกินโทษครับโอ้ยเตะจมูกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเป็นยังไงเนาะบัดนี้เนาะรสชาติ เป่าในเด้อเด้อโลกปลาได้บัดนี้เนาะ
อืม
สุดยอดเลยมันบ่โอ้การันตีเลยนะครับเชฟบอกจบโปรยแล้ว
ว่าคนอยู่ไหนจะไปเขา
สวัสดีครับ มานี่นะซักอีสานมานี่ครับ พาพี่พาน้อง มาผัดเผ็ดกบครับมานี่เชฟเผาสิผัดกบให้กินครับเชฟจอย
ดีครับ
นี่ครับมาครับพี่น้องมานี่ครับเชฟคอมาครับ เชฟจอยครับ นี่นะครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ มาครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาผัดกบครับ เครื่องแกงเขามียังในเนี่ยนะเชฟ ใส่เครื่องแกงลงไปขัวเล็กน้อยครับพี่น้อง โอ้หอมครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยครับเด้อโอ้ยกินมันหอมอีหลีครับ อ่าครับเชฟก็สิได้เอาก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเนี่ยนี่ครับเชฟก็ลงไปครับ โอ้ย นี่เลยครับเด้อเสียเขากำลังลงมือเฮ็ดอยู่นี่ มานี่ครับ ดักแด้ครับ นี่นะครับกำลังขัวด้วยกันแหละครับดักแด้ แต่ เมนูหลักๆเข้ามานี่ก็คือ ผัดเผ็ดกบครับ กบให้กบหน้าเฮานี่แหละครับ สับให้ จักหน่อยมุนจักหน่อยครับพี่น้องจะเป็นตนากินครับ พี่ให้น้องเห็นน้ำกันเลยครับนี่โอ้สีสันครับ กันรับกินได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ หอมอีหลีครับ หอมสมุนไพรครับ นี่นะครับ เสียบเผานี่โอ้สุดยอดเลยครับ นี่นะครับ เสียบมือหนึ่งครับ ฝั่งนี้มีดักแด้ครับขัวดักแด้ซื้อดักแด้มากิโลนึงครับ
เราเป็นเชฟด้วย
พอยังจ้ะ
แห้งกว่านี้ก่อน
โอ้คือตาแสบครับ
โอ้ กินพี่น้องเลย เตะจมูกทวนทวนเลย หลังจากนั้นครับพี่น้อง
จ้ะ
ใส่ กะเพราเนาะกะเพราเลยเนาะ
ข้าว
แล้วก็มีใบกะเพรามีมะเขือ
ปลาตะไคร้
มะเขือ
เขือพ่วง
มะเขือพวงมันเท่าครับแล้วก็ ข่าขิงไข่ก็มีเนาะ
ใช่ไหม
พริกไทยอ่อนครับพริกไทยเม็ดนะครับโอ้ย โอ้ยกินโทษครับโอ้ยเตะจมูกพี่น้องเลย เอาละครับ
มันจะสมุนไพรล้วน
โอ้ผัดเผ็ดครับพี่น้องบ่แสบแต่คนป่วยแล้วครับมื้อนี้ คนป่วยกินข้าวบ่แสบบ่ว่าแหละ
โอ้โห
เอาละครับ
ของอาทิตย์เรียนเนาะ
วันนี้เสียเผาลงมือเองเลยครับ เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตัวนี้ก็
ยัง
เครื่องปรุงมันต้องได้ลงแล้วครับพี่น้อง สุดๆเลย ผัดเผ็ดกบนี่เออพี่น้องเอ้ยใครบ่เคยกินกัน มาลองกินบ้างเด้อครับเด้อ
เดี๋ยว พัดปลาไหลเดี๋ยว
ตัวละบ่
ยัง
ใส่มาในห้องแล้วใส่มาในเครื่องนั้น
อ๋อเครื่อง
ไม่ใช่เองเลย ใส่ตัวที่นั่น
ตัวนี้ครับ ใส่รสดีลงไปครับพี่น้อง
น้ำตาลใส่
เอามาตัดเองนะ
ผงนัวก็ใส่ไปแล้วครับใส่ไปแน่นเครื่องแกงที่ตั้งมาแล้ว เดี๋ยวบอกว่าใส่มาจังน้อยจะใส่อีกจังน้อยก็ อือ
อันนี้น้ำตาลทราย
ใส่น้ำตาลทราย
พอยัง
ให้มันลดออกกลมๆพี่
ใส่หรือเปล่า
ใส่อันนั้นเด้
น้องนิดนึง ใส่เพียงน้อยครับโอ้พี่น้องเอ้ย ลมตี ลมก็แห้งครับ กินกับโซ่ยโอ้ย พี่แมน อยากให้ได้รับกินได้เด้โทรศัพท์โทรศัพท์ เติมน้ำจังน้อยครับพี่น้อง พอได้จำให้สดจังน้อยเนาะ มีน้ำชาเด้ แก่ข้าวเนี่ย พี่น้องเอ้ย ครับแกมก็ดีครับเขาก็แซ่บ หัวกบเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กรุงเทพก็มีกบกินนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนี่แหละ ไม่กรุงเทพดอกอยู่สมุทรปราการอ่ะ ถ้ามีกบกินกันเด้อพี่น้องเอ้ย กบมาแต่บ้านเฮากันแหละนี่
ค่ะ มาถามฟาร์มมาให้
นี่แหละครับ กบมาแต่สุรินทร์เพิ่นแล้วครับพี่น้อง กบใส่แงบได้เด้อนี่ ทางบ้านฝากมาให้พี่น้อง แต่ว่าต้อนเห็ดต้นยังบ่ได้ให้เบิ่งครับ มัน เป็นภาพทรหดอีหลี ให้เห็นแต่ต้นขัวต้นปุ้งนี่แหละครับ มาอยู่มากินน้ำกันนะพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวครับผัดเผ็ดกบครับ นี่ก็คือเสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้องเหลือแต่ซีมแล้วครับ เชฟบอกว่าบ่ต้องซีมหรอก มันลงโตแล้วว่าซั่น ไปพอกันต้นอยู่ต้นกินกันอีกทีนึงครับพี่น้อง
แม่นบ่
เอาบ้างเนี่ย
ชิมนะ
เออ เอาแล้ว
ส่วนบ่
ตอนนอนก็ได้ ซีมเบิ่งนะครับพี่น้องเป็นยังไงน้อบัดนี้น้อรสชาติ เป่าในเด้อเด้อโลกปลาได้บัดนี้เนาะ
อืมรู้จักครับ
อืมสุดยอดเลยมันบ่โอ้การันตีเลยนะครับเชฟบอกจบโปรยแล้ว